สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับคาบเรียนคาบนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านตารางเวลาค่ะ เนื้อหาการเรียนจะเป็นยังไงนั้นนะคะ มีประโยชน์กับนักเรียนอย่างไร ไปติดตามเนื้อหาที่จะเรียนกันวันนี้เลยค่ะ
ค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องการเขียนตารางเวลาหรือบันทึกเหตุการณ์นะคะ การวางแผนการทำงานนะคะ โดยการเขียนตารางเวลาไว้ก่อน ที่จะทำกิจกรรมใด ๆนะคะ อย่างเช่น การเดินทางหรือการทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะสามารถกำหนดเวลาที่จะใช้ในการทำกิจกรรมนั้นๆ ช่วยให้เราสามารถเตรียมตัวได้ถูกต้องแล้วก็เป็นคนตรงต่อเวลาด้วยนะคะ เรามาดูกำหนดเวลาในการไปทัศนศึกษาที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์กันนะคะ นักเรียนนะคะของโรงเรียนแสงโสมค่ะ ไปทัศนศึกษาวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มิถุนายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ออกเดินทางจากโรงเรียนแสงโสมค่ะ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ แวะที่พักกลางทาง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีออกเดินทางต่อนะคะ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ถึงสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ เริ่มศึกษาพันไม้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสรุปรายงานผล สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีรับประทานอาหารกลางวัน แล้วก็ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ออกเดินทางกลับโรงเรียนแสงโสมค่ะ เรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ โจทย์ถามว่า นักเรียนได้พักตรงที่พักกลางทางนานเท่าไหร่ อ่าเรามาดูนะคะ นักเรียนเริ่มแวะที่พักกลางทางนะคะ ตอนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ได้พักไปจนถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ค่อยเดินทางต่อ เพราะฉะนั้นเราจะหาระยะเวลาพักตรงนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ เราจะหาคำตอบได้ต้องใช้วิธีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีลบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเขียนหน่วยชั่วโมงนาทีไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำตัวเลขค่ะ มาเขียนให้ตรงกับหน่วยนะคะ เราเอาเลขมากตั้งนะคะ ออกเดินทางต่อค่ะ ตอน แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ แวะที่พักกลางทางนะคะ ตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นำมาลบกันนะคะ นาทีลบนาทีนะคะ ชั่วโมงลบกับชั่วโมงค่ะ หน่วยเดียวกันนะคะ ถึงจะบวกจะลบกันได้ สี่สิบห้านาทีลบสามสิบนาทีเหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะนะคะ เหลือ สิบห้านาทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตอบค่ะ นักเรียนพักกลางทางนานนะคะ สิบห้านาทีนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูคำถามข้อต่อไปค่ะ ข้อสอง โจทย์ถามว่านักเรียนถึงสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เวลาใด เราไปดูในตารางนะคะ นักเรียนนะคะ ถึงสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ เราก็ตอบได้เลยค่ะ เวลานะคะ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สามค่ะ ข้อสาม นักเรียนศึกษาพันไม้นานเท่าไหร่ นักเรียนศึกษาพันไม้นานเท่าไหร่ เราไปดูในตารางนะคะ นักเรียนเริ่มศึกษาพันไม้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ เริ่มศึกษาพันไม้ค่ะ จนไปถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เราจะหาระยะเวลานะคะ ตั้งแต่ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ดังนั้นเราต้องใช้วิธีอะไรคะ เก่งมากค่ะ ใช้วิธีลบค่ะ ตั้งหน่วยชั่วโมงกับนาทีนะคะ จากนั้นค่ะนำตัวเลขนะคะ มาเขียนให้ตรงหน่วยค่ะ สรุปรายงานนะคะ ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ เริ่มศึกษาพันไม้ตอน สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ลบกันค่ะ หน่วยนาทีกับหน่วยนาทีนะคะ ลบกัน สี่สิบห้านาที ลบ ยี่สิบห้านาทีเหลือ ถูกต้องค่ะนะคะ เหลือ ยี่สิบนาทีนะคะ สิบเอ็ดชั่วโมงลบสิบชั่วโมงค่ะ เหลือ หนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เราก็จะได้คำตอบค่ะ นักเรียนศึกษาพันไม้นาน หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีนะคะ ต่อไปต่อไปนะคะ เรามาดูตารางเดินรถไฟเส้นทางภาคเหนือกันบ้างค่ะ มีขบวนรถนะคะ รถด่วน เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพนะคะ ออกเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงปลายทางเชียงใหม่ค่ะ ตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รถด่วน เก้าศูนย์ห้าสอง ค่ะ ต้นทางเชียงใหม่ค่ะ เวลาออกเดินทางนะคะ คือ ห้านาฬิกาสามสิบนาที ถึงกรุงเทพค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ต่อไปขบวนรถธรรมดาค่ะ สองศูนย์หนึ่ง ต้นทางกรุงเทพนะคะ ออกเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ถึงพิษณุโลกค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที แล้วก็รถธรรมดา สองศูนย์สอง ค่ะ ต้นทางพิษณุโลกนะคะ ออกเวลา หกนาฬิกาห้านาที ถึงกรุงเทพนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที แล้วก็รถธรรมดา สามหนึ่งเจ็ด ค่ะ ออกจากกรุงเทพนะคะ ต้นทางกรุงเทพ เวลาออกคือ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ ถึงปลายทางค่ะ คือจังหวัดลพบุรีค่ะ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ต่อไปเป็นขบวนสุดท้ายนะคะคือรถธรรมดาสามหนึ่งแปดค่ะ ต้นทางลพบุรีนะคะออกเดินทางเวลา หกนาฬิกาถึงกรุงเทพนะคะเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีนะคะจากข้อมูลในตารางที่ให้มานะคะเด็กๆเราไปตอบคำถามกันค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ถามว่า ขบวนรถด่วน เก้าศูนย์ห้าสอง ค่ะถึงกรุงเทพเวลาใดเราก็ไปดูช่องรถด่วนนะคะ รถด่วน เก้าศูนย์ห้าสอง นะคะ ต้นทางเชียงใหม่ค่ะถึงกรุงเทพนะคะก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถตอบได้เลยค่ะตอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ไปดูคำถามที่สองค่ะ โจทย์ถามว่า รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งแล่นจากกรุงเทพถึงพิษณุโลกใช้เวลานานเท่าไหร่ เราก็ไปดูช่องขบวนรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะคะ ออกจากกรุงเทพค่ะเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะถึงพิษณุโลกค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที โจทย์ถามหาระยะทางนะคะว่าตั้งแต่ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเป็นระยะเวลาเท่าไรนะคะดังนั้นนะคะเราจะหาระยะเวลานี้เราต้องใช้วิธี ลบนั่นเองนะคะเด็กๆเขียนหน่วยชั่วโมงกับนาทีไว้ก่อนนะคะจากนั้นนำตัวเลขนะคะมาเขียนให้ตรงหน่วยค่ะ นำตัวเลขมากนะคะเป็นตัวตั้งค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีตั้งค่ะ ตัวลบค่ะ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะใส่เครื่องหมายลบค่ะ หน่วยนาทีลบกับหน่วยนาทีนะคะห้าสิบห้าลบยี่สิบห้าเหลือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะนะคะเหลือเท่ากับสามสิบนั่นเองนะคะ สิบเจ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะเหลือเท่ากับแปดนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบค่ะจะได้เท่ากับ รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งแล่นจากกรุงเทพถึงพิษณุโลกนะคะใช้เวลาแปดชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ ไปดูคำถามข้อที่สามค่ะข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ถามว่า รถธรรมดาสามหนึ่งเจ็ดแล่นจากกรุงเทพถึงลพบุรีใช้เวลานานเท่าไหร่ เราก็ไปดูช่องขบวนรถธรรมดานะคะสามหนึ่งเจ็ดค่ะ ออกจากกรุงเทพค่ะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ ถึงลพบุรีนะคะเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ โจทย์ถามหาระยะเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบจะเกิน ยี่สิบ นาฬิกายี่สิบนาทีได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เราต้องใช้วิธีลบนั่นเองนะคะ ก็เขียนหน่วยชั่วโมงกับนาทีไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนำตัวเลขค่ะมาเขียนให้ตรงหน่วยค่ะนำ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะมาเป็นตัวตั้ง ลบ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ หน่วยนาทีลบกับหน่วยนาทีนะคะ ยี่สิบนาทีลบ ยี่สิบห้านาทีลบได้ไหมคะ ถูกต้องนะคะ ลบไม่ได้ค่ะ ดังนั้นเราจะต้องกระจายหน่วยชั่วโมงไปให้หน่วยนาทีนะคะ
หน่วยชั่วโมงนะคะมีอยู่ ยี่สิบ ค่ะ กระจายไปนะคะก็จะเหลือ สิบเก้า
กระจายไป หกสิบ นาทีนะคะ รวมของเดิมที่มีอยู่แล้วอีก ยี่สิบ ค่ะ รวมเป็น แปดสิบ นาทีนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็สามารถนำมาลบกันได้แล้วค่ะ แปดสิบ นาทีลบ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เหลือเท่ากับ ถูกต้องค่ะ ห้าสิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ สิบเก้า ลบ สิบเจ็ด เหลือ สอง นะคะ ตอบค่ะ รถธรรมดา สามหนึ่งเจ็ด นะคะ แล่นจากกรุงเทพถึงลพบุรีนะคะ ใช้เวลา สอง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับการเรียนคณิตศาสตร์เรื่องการอ่านตารางเวลานะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ เด็กๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ